โปรเจคเตอร์ดูหนัง งบ 1,000 งบ 2,000 งบ 3,000 ต่างกันยังไงอะคะ
คืองี้ลูก งบ 1,000 รุ่นนี้มันจะได้ 720p ค่าแสง 160 ANSI เวลาเปิดไฟจะมองออก ถ้าตัวไหนค่าแสงน้อยมากๆ จะมองไม่เห็นเลย ฟังก์ชันที่ให้มาคือปรับโฟกัส manual จบการรีวิว งบ 1,000 สั้นๆ ดูแบบไม่คิดมากได้อยู่ตามราคา
งบ 2,000 แพงขึ้นมาอีกนิด ตัวนี้เขาเคลมกันรุนแรงหนักมาก 4K 1080p ครับงูนี่บลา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 มันจะหลอกกินเงินคุณนะคะ ตัวนี้ความชัด 720p ค่าแสง 200 ANSI จะสเปคจะแรงกว่าตัวแรกขึ้นมาหน่อย ตัวนี้โฟกัสไฟฟ้าปรับผ่านรีโมท ระบบเสถียรดี ลื่น แต่ภาพไม่คมชัดเพราะความชัดเหมือนรุ่น 1,000 แต่ค่าแสงมากกว่า 40 ANSI แค่ภาพเขาจะสว่างขึ้นมาแต่ความชัดเท่าเดิม
งบ 3,000 รุ่น P1 แบรนด์นี้ก็จะหลอกกินเงินคุณ แต่ไม่หลอกสเปคแน่นอน ความชัด 1080p 350 ANSI auto focus auto keystone auto หลบสิ่งกีดขวาง รีโมทสั่งการด้วยเสียงได้ เรื่องสเปคเขาให้มาแน่น ๆ เลยนะ จนเครื่องมันช้ากว่ารุ่น 2,000 นิดหน่อย แต่เรื่องภาพคมชัดมาก แสงเยอะ ให้ระบบเสียง Dolby ให้รีโมทสั่งการด้วยเสียงได้ และที่สำคัญมีช่องทำความสะอาดใช้ยาวๆ อ่ะ จบการรีวิวแต่ละงบพี่ๆก็ไปหาซื้อกันได้นะ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะ